ถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบุรีกับน้ำตาล หลายคนอาจจะคิดว่ากำลังเอ่ยถึงน้ำตาลโตนด สัญลักษณ์โดดเด่นของจังหวัด ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเพชรบุรีมีการปลูกมะพร้าว และมีการทำน้ำตาลมะพร้าวที่ขึ้นชื่อ อย่างที่บ้านลัดล่างหมู่ 5 ตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกมะพร้าวขายผลสด และทำน้ำตาลมะพร้าวจำหน่าย ที่นี่บ้านลัดล่างหมู่ 5 ตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีครับ เมื่อมาที่นี่ไม่ควรพลาดไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อทองที่วัดเขาตะเคราหรือจะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศา รับลมเย็นๆบนยอดเขาก็ได้ครับ หากไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีตลาดริมน้ำชุมชนคนเขาตะเครา โดยชาวบ้านจะนำอาหารพื้นบ้าน พืชผักผลไม้หลากหลายมาวางจำหน่าย ชุมชนแห่งนี้มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำเพชร ชาวบ้านยังคงวิถีการดำรงชีวิตด้วยการหาสัตว์น้ำอย่างกุ้งก้ามกราม หรือกุ้งแม่น้ำที่มีอยู่มาก หากกุ้งตัวใดมีไข่แก่ก็จะนำไปปล่อยในกระชังธนาคารกุ้งก้ามกราม ที่ชาวบ้านทำไว้เพื่อให้กุ้งสลัดไข่ขยายพันธุ์ต่อไป และตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเพชรยังมีต้นจากขึ้นอยู่มากมาย โดยต้นจากที่มีลูก ชาวบ้านจะตัดแล้วนำไปผ่าเอาเนื้อในสีขาวๆมาเชื่อมกับน้ำตาลทรายทำเป็นลูกจากลอยแก้ว ที่มีรสชาติหวานหนึบ อร่อย โดยเฉพาะเมื่อใส่กับน้ำแข็งนิดหน่อย ทานแล้วชื่นใจสุดๆเลยล่ะครับ ส่วนลูกจากที่ผ่าเอาเนื้อออกแล้วยังมีประโยชน์ สามารถนำมาทำผ้ามัดย้อม ที่ได้เนื้อผ้าสีสวยแบบธรรมชาติไว้สวมใส่ และใบของต้นจากสามารถนำมาทำขนมจากที่มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว มะพร้าวขูด และห่อด้วยใบจากนำไปปิ้งบนเตาไฟก็จะได้ขนมจากที่หอมหวานมันแสนอร่อย อีกทั้งในพื้นที่ชาวบ้านมีอาชีพปลูกมะพร้าวและทำน้ำตาลมะพร้าวขาย โดยนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชม หรือร่วมทำน้ำตาลมะพร้าวได้ทุกขั้นตอนอีกด้วยล่ะครับ ส่วนน้ำตาลมะพร้าวนำมาทำขนมหวานได้หลากหลาย อย่างข้าวเกรียบปากหม้อที่ป้าอัญชันได้นำน้ำตาลมะพร้าวมาเป็นส่วนผสมกับเนื้อหมูและเครื่องเทศหุ้มด้วยแป้งก่อนนำไปทำข้าวเกรียบปากหม้อที่มีเนื้อแป้งนุ่ม หอมด้วยกลิ่นของกระเทียมเจียว และกล้วยข้าวเม่าทอดที่พิเศษกว่าที่อื่น คือการหั่นกล้วยไข่เป็นชิ้นพอดีคำแล้วนำไปห่อกับข้าวเม่าก่อนนำไปชุบแป้งแล้วนำไปทอด จะได้กล้วยข้าวเม่าที่หอม หวานกรอบนอกนุ่มใน ส่วนลูกมะพร้าวนอกจากจะรับประทานน้ำและเนื้อหวานๆแล้ว ยังเพิ่มมูลค่าได้โดยการนำไปทำเป็นไอติมมะพร้าว ภายในลูกมะพร้าวจะมีทั้งเนื้อมะพร้าวและไอติมกะทิหอมหวานชวนรับประทาน ส่วนทางมะพร้าวยังนำไปทำไม้กวาดทางมะพร้าวไว้ใช้เองและทำขายส่งสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริ หาดทรายเม็ดแรก โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชมวิถีการทำนาเกลือ การถีบกระดานเก็บหอยแครง แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าต้นมะพร้าวกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนในชุมชนบ้านลัดล่างหมู่ 5 จนสามารถส่งต่อเป็นภูมิปัญญาคนรุ่นหลังได้จนถึงทุกวันนี้ อยากให้ทุกถิ่นทุกที่ภูมิใจในสิ่งที่ตนเองมีครับ